คือนานๆเราก็ได้เจอกันพี่น้องกัน
ครับ
มาสี่กษัตริย์เดินดง จะเอาแบบไหน
อ่ะอย่างไรเรามีหลายแบบ
เอามันมีหลายเวอร์ชันไอ้เป็นพระนักเทศน์มานานมันก็ต้องหลายที่อย่าง
เอาเวอร์ชันยังไงบ้าง
มันก็จะมีแบบทศพลหิมพานต์
เออ
เนี่ยทศพลเนี่ยจะกล่าวถึงองค์ตี ในกษัตริย์ตราออกจากมา เขาเดิน เนี่ย
อ๋อ
ได้ อันนี้จะแบบ
นี่เรียกว่าแบบทศพล
ทศพล
ครับผมเอ้า
แต่ถ้าเป็นทศภาคเนี่ยมันขึ้นอีกอย่างเลย
เป็นไงเป็นไง
รู้จักทศภาคไหม
ยังไง
แบบพระสมัยโบราณ
ครับ
แต่สมัยโบราณนี่จะแอนมันเป็น นาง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  เกิด นางเป็นวันตี กระตังราออก ในจากาได้ในเขาเดิน มันจะเหมือนเขาเรียกว่าทำนองเขาเรียกว่ากระตุกสายป่านผ่านสายสุด
นั่นเชียวนั่นเชียว
สาย โอ้จะโอ้ยสาธุจ้า
อ๋อสาธุ สงสัยจะชอบใจแกะสี่กษัตริย์กับทศพะ
พอได้ขนาดอย่างนี้มัดเนี่ยมันรวมกันไปเลย
เออเข้าท่า
แก เป็นสิ่งในกระทั่งตราออกจากพระดา เขาเดิน ไอ้ แน่ พระเวสสันดรสุริยะวงมาขาว ตุมองแม่พระชาลีทองงามันตีแม่นั้นระยาองค์แก้วกัลลา อุมาลี
ตามสันเดชเอ่ย ว่าพระตา มาโน ราลี ว่าเราไม่ไทยว่าที่ มาก่อนมาก่อน มาว่าเย็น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 ระยะมาลงไหลไหล
น้อยน้อยคอย มาลองรักที่ไรอยู่ บนยอดยางวันตีกันตาในระดับเสียงสนองเสียง ชนีนา หัวไทยนังไห้ ละ อยู่ลอยลอย ละฟังเสียงชนีนาง ละหงเสียงร้องว่าผัวมาผัว เดี๋ยวครับ
ทำไมอ่ะ
นี่มั่นใจนะว่าเป็นชะนีอ่ะ
มั่นใจสิคะ
มันทำไม่ลงทำไม
มันล็อกทำไมอะทำไมยังไง
จริงๆเนี่ยชะนีเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท
ล็อกยังไงบ้าง
มันมีชะนีสาว
อ๋อชะนีสาว
กับชะนีแก่
เอ้ามีสาวกับแก่ มันเป็นยังไงสาว
จริงๆจะว่าชะนีแก่ก็ไม่ใช่นะ
อ่ะ
เรียกว่าชะนีน้องห้าผัว มันจะร้องผิดกันนะน้อง
เอ้ามันเป็นยังไง
อย่างเมื่อกี้แต่หลวงพี่ร้องว่าไงนะ ไอ้นี่อยู่ในประเภทชะนีสาว
อ๋อ
ชะนีเด็กๆชะนีเด็กๆอันนี้ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์การมีผัว
ชะนีเด็กๆและชะนีแบบ อ๋อ
เสียงมันจะไม่ค่อยไปยังไง
อ๋อ
แต่ถ้าชะนีกับห้าผัวเนี่ยมันร้องอีกอย่าง
ยังไงยังไง
ไปจะโยมเราไม่ฟัง
ยังไง
ถ้าชะนีกับห้าผัวมันต้อง
โอ้มันเป็นยังไงเนาะเนี่ย มันกระดอกกระเดีย
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของชะนีเถอะ
โอ้
ทำไม ไม่โอยเรา กันเราจะ เมียเงินใด
จะเล่า บางบาง บาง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  บางลงลงมาจะลอยกลิ้งลงตามตรงมาจะหายมาจำกันพอเลย มาจำกับทั้งตัวแต่เสียงกับทั้งกายมาแล้วหอมหายได้เห็นรอย
เป็นเมมา เป็นกรรมแล้วคอยตามเลื่อนลอยในก็มา กันละเอ้ยเห็นมานอนมันอุ้มลูกอ่อนตั้งแอบโบราเปรียบเหมือนที่นอนในกาลาอุ้มเจ้ากันละ อุมาลี
ไม่หวัง ก็ยังพูดได้มาน้องเป็นไร มันพูดไม่เป็นยิ่งคิดขึ้นมาน้ำตากระเด็นเมื่อไรจะได้เห็น คนของเรา
ที่พาพรเอ่ยลงอ่อนอับ ที่พาพรลงอ่อนอับเอาเย็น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 ยา ลงไรไรตีกระนารา เพราะอาภัยเราสู่พงไพในพนา
สาธุสี่กษัตริย์ เสด็จด้วยพระบาทเปล่าจนไปถึงเมืองเจตราชนคร ก็จึงได้ขอพระ